ค่ะ มื้อนี้อาลีก็จะมาเฮ็ดเมนูนี้ค่ะ เมนู สิมาเฮ็ดป่นปลาทูเนาะค่ะ แบบสไตล์แบบ บ่ได้ทอดนะคะ ลีบ่ได้ทอดปลาทู ลีต้มน้ำค่ะ เพราะว่าลีบ่อยากกินของมันปานใดเนาะค่ะเนาะ คันเว้นได้ก็เว้นเนาะค่ะช่วงนี้เนาะ ลีก็เลยแบบต้มปลาทูเอานะคะเนาะ อันนี้อาลีใส่ข่าลงไปแล้วค่ะ ข่าเพราะอิหยังบ่ค่ะ ข่ามันสิดับกลิ่น เอ่อ คาวปลาทูเนาะค่ะ อาลีใส่ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราก็ตามด้วยนี่ค่ะบัดนี้ พริก แล้วก็หอมเนาะค่ะเนาะ รีบต้มเอานะคะเนาะ ตอนนี้มัน ใส่สมุนไพรหลายๆเนาะค่ะเนาะ มันจะแบบ ต้านโรคพร้อมเนาะค่ะเนาะ มีสมุนไพรหยังตามบ้านตามเรือนเราจั่งซี้เราก็ใส่ไปเลยค่ะ เราบ่รู้ว่าสรรพคุณ ทุกตัวมันมีหลายส่ำใดเนาะค่ะเนาะ อาลีขออนุญาตตำก่อนนะคะ ตำให้แหลกก่อนค่ะ ค่ะ ลีเอา ปลาทูลงไปตำค่ะ มันจะได้แหลกๆบักพริกค่ะ เอาก้างออกแล้วนะคะนี่ มันก็สิมีก้างหลายเนาะค่ะเนาะ ก็ เอาออกเนาะค่ะเนาะ ก้างมันเนาะ มันสิตำคอเราเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยากไปโรงพยาบาลอีกเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตตำเนาะค่ะเนาะ ให้มันแล้วๆไปเลย ค่ะ ลีก็ตำแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราก็สิมาปรุงเนาะค่ะ บัดนี้เนาะ ปรุงรสค่ะบัดนี้ ใส่ผงชูรสค่ะ ประมาณช้อนชาเนาะค่ะเนาะ ไป ตามด้วยรสดีจักหน่อยค่ะ นะคะ ตามรสดีจักหน่อย อันนี้แบบมันสิบ่เผ็ดเด้อค่ะ อันนี้เติมพริกใส่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเรามันบ่เผ็ดมันสิออกคาวๆเด้อค่ะ แต่มันก็บ่คาวหลายหรอกค่ะ เพราะอันนี้ใส่เครื่องแกงไปแล้ว เครื่องต้มเครื่องแกงเพิ่น วันนี้เราก็ตามด้วยนี่ค่ะ น้ำซุปน้องมิวสิมาทางนี้ นี่น้ำซุปอลีปรุงแล้วค่ะ ปรุงรสแล้วน้ำซุปลงไปเนาะค่ะเนาะ น้ำซุปเพิ่นก็สิมีข่าตะไคร้อะค่ะเนาะ ต้นหอม โอ้ย หัวหอมเนาะค่ะเนาะ ใบมะกรูด ใส่พอประมาณ อันนี้หมักมีน้ำจักหน่อยนะคะเนาะ เอาน้องมิวหมักเข็นหรือหมักน้ำ น้ำ น้ำได้ซ้ำนี่หมดแล้ว <laughs> ค่ะ บัดนี้ก็ตามด้วยนี่ค่ะ บัดนี้ หอมบัดนี้ค่ะ อลีลืมซอยไว้เนาะค่ะเนาะ ลืมซอยไว้ ตามด้วยต้นหอมเนาะค่ะเนาะ ซอยลงไปอะค่ะ มันจะได้กลิ่นน้ำหอมสมุนไพรเฮาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ ผักชีเฮาค่ะ ผักชีบ้านเฮาแหละหอมป้อม เขาเอิ้นผักชีหอมป้อม เฮ็ดง่ายๆค่ะ บ่ยาก ใส่อีกค่ะ ลีมัก ป่นปลาทูเพิ่นง่ายๆนะคะ อ่ะน้องมิ้วมาใกล้ๆเสร็จแล้วค่ะบัดนี้ เด้ค่ะ อลีเฮ็ดบ่ค่อยมีน้ำปานใดค่ะ น้ำมันจะออกแข็งๆจักหน่อย มาค่ะ มายาวนำกันเด้อพี่น้อง ไปค่ะบัดนี้ไปยาวนำกัน สวัสดีค่ะ เจอกับมารีอีกแล้วเนาะค่ะบัดนี้ ช่วงเที่ยงเที่ยงใกล้สิบ่ายเนาะค่ะเนาะ เมนูมาอ้างซุมื้อค่ะ ของกินเนี่ย <laughs> กินจนสิอ้วนเนาะค่ะเนาะ เมนูเฮามื้อนี้ก็สิเป็นเมนูแบบพื้นบ้านเนาะค่ะ แบบกินแล้วแบบว่าดีต่อสุขภาพเนาะค่ะ เมนูเฮาก็คือนี่แหละค่ะ ป่นปลาทูเนาะค่ะเนาะ อาลีบ่ได้ทอดปลาทูเด้อค่ะ อาลีต้มเอาปลาทูเอาเนาะค่ะเนาะ ป่นปลาทูเนาะค่ะเนาะ ผักกับเพิ่นก็ใส่หลายค่ะ เต็มถาดหนึ่ง มีแต่สมุนไพรไล่โควิดเนาะค่ะเนาะ <laughs> สมุนไพรเฮาอีหยังค่ะ มีฮอด เอ่อ ขิงเนาะค่ะ ขิง แล้วก็ เอ่อ ผักชี ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ผักใบอีเลิศ แล้วก็ เอ่อ ดอกแคเนาะค่ะ ดอกแคนาเนาะค่ะ ลีต้มเนาะค่ะ แบบลวกแบบพอแบบประมาณเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีหอมแดงเนาะค่ะ หอมแดงพร้อม แล้วก็มี แล้วก็มีข่าพร้อมค่ะข่าเป็นสมุนไพรแบบว่าแก้หวัดเนาะค่ะเนาะพวกข่าพวกอ่าหอมแดงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีต้นหอมเนาะค่ะเนาะมีมะเขือพร้อมเนาะค่ะเนาะ โอ้ยบักหลายนึงค่ะมื้อนี้เมนูมื้อนี้นะเอ้ยบ่แม่นเมนูผักเนาะค่ะเนาะผักบักหลายใส่ลายทางหลังอยู่เนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็เอ่อโรคมันก็ระบาดเนาะค่ะเนาะไปแบบทุกแทบจะทุกจังหวัดเนาะค่ะเนาะอาลีก็เอ่อบ่มีหยังสิเอ่อฝากพี่น้องเนาะค่ะก็ฝากได้ก็แค่คำพูดก็คือดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะช่วงนี้เนาะค่ะเนาะซุคนเลยค่ะเนาะ เข้ามาเบิ่งช่องอาลีกะ เอ่ออย่าลืมเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้อาลีเนาะค่ะช่องอาลีคนภูพานเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดถูกใจเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้อาลีเนาะค่ะแล้วก็ เอ่อ กดติดตาม ซับสไครบ์เนาะค่ะมันจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งเนาะกิ้งๆนะคะมันจะแบบแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆบางพี่น้องเข้ามาแล้วเพิ่นกดติดตามเพิ่นเพิ่นบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะเพิ่นอาลีก็สิแนะนำให้กดกระดิ่งไปพร้อมเอ่อมันจะได้เห็นหน้าอาลีเบิ่นๆอยู่นะคะในหน้าหน้าจอเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาค่ะบ่เว้าหลายแล้วค่ะบัดนี้มาค่ะยาวค่ะบัดนี้ กินข้าวแล้วค่ะ <laughs> สิกินยานะคะเนาะ ป่นปลาทูนะคะเนาะ ช่วงนี้งดทอดนะคะเนาะอาลีก็เลยเอาเป็นต้มแบบใส่เอ่อเครื่องค่ะพวกตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าเนาะค่ะเนาะ มันก็สิออกหอมๆในจักหน่อยนะคะรสชาติปลาทูเนาะ ผักกับผักอีเลิศ หอมแดงค่ะ หมักค่ะลืม ดอกแค่นาค่ะ ลวกพอประมาณก็พอแล้วค่ะดอกแค่นา เพราะว่า ลวกแล้วโดนอะไรมันสมุนไพรมันสิออกค่ะ สรรพคุณมันสิออกไปหมด เอาลวกได้ซื่อพอ ลวกพอมันยุ่มๆนั่นสิค่ะ น้องมิ้ว นี่เขา สั่นค่ะ ผักชี ผักชีลาว บ่ให้โกไม่บ่ให้ก่อมะเร็งค่ะผักชีลาวนี่ค่ะ กินหลายๆค่ะ ช่วงนี้เฮาก็ บ่มีเงินสิไปซื้อยามาป้องกันเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะสมุนไพร สูตรดั้งเดิมตะพ่อตะแม่เฮานี่แหละค่ะกิน มีหยังกระสัดเขาหมดเลยเนาะค่ะเนาะ ล้างดีๆแน่ค่ะแล้วก็ กินเนาะค่ะ กินนะ ฮะ ไม่กินนะ
บอก
ก็ช่างเขา ขิงค่ะ มันจะคายพร้อมค่ะ คุยเอารสค่ะตะไคร้ค่ะ เอามันกินเหนียวมันรส โอเค
กินกิน ตักมาละ ยาวด้วยไม่ตักเลย
เอาซื้อมะม่วงมาค่ะ กับหน้าเพื่อนแหละเพื่อนขายขนมโคกเนาะค่ะเนาะ เรามักสิไป เอามะม่วงมาขายจังซี่นะคะ มักต่อยมะม่วงมักมักเก็บหันเก็บนี่มาขาย เพิ่นขายถุงละยี่สิบบาท มะม่วงมันมีอยู่ประมาณกี่ลูกอะห้าลูกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่เอาเงินนะคะ เวลามีของมีหันไม่หนีลีก็สิเอาไป ให้เพิ่นค่ะไปฝากเพิ่น เพิ่นบ่เอาเงินค่ะ บอกว่าบ่เอาบ่เอาสิเพิ่นก็สิยัดให้ค่ะ เพิ่นก็เลยเอา ให้ค่ะมะม่วงมัน ออกออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะสองรสสิออกหวานมากกว่าเปรี้ยวแซ่บอยู่ค่ะ ที่แรกก็ซื้อเพิ่นแหละเพิ่นบ่เอาเงิน อืม บัวบกคุณ มีบัวบกพร้อมค่ะ ไม่ได้มาเขานำ
อ๋อเออ
มะเขือเนี่ยกินได้ ลองชิมเบิ่ง มะเขือ
เหรอ
อืม
อือหือ
อืมกินเบิ่ง นี่มะเขือนี่
อ๋อ
มะเขือตอแหล
อืมแล้วตอนแรไหม
มะเขือตอแหลค่ะ อันนี้ก็เริ่มสิเผ็ดแล้วครับ นี่ค่ะ มีกระดาษบ่
อะไรนะ
มองพี่น้องเบิ่ง พอแล้วได้แล้ว หอมแดง ข่านี่ก็กินได้อยู่ค่ะมันหลายบ่ได้ กินน่ะกินได้แต่กินหลายบ่ได้ ลวกลิ้น ไปเห็นผักอีเลิศเป็นขายค่ะ อยู่ตลาด จะออนค่ะเมื่อเช้านี้ไปตลาดนะคะเมื่อเช้านี้ อยากกินปลาทูค่ะก็เลยแบบ ไปซื้อมาเห็ดนะคะเนาะ ไปก็ไปแป๊บเดียวค่ะ ย่าน
มันแค่ของเมื่อวานนะ มะเขือ
อืม มันไม่ไม่หืนใช่ปะ
อืมมันกรอบ กรอบมากเลย
มะเขือต้นแหล
หวานหวาน
มะเขือสดไงเราซื้อมาเมื่อวานเนี่ย มันเป็นมะเขืออืม มันเป็นมะเขือที่เขาปลูกอ่ะ ปลูกกับแบบไว้ตามบ้านตามอะไรเงี้ยไม่ได้ปลูกขาย มันก็เลยนั่น เขาไม่ได้ฉีดยาไง มาเด้อค่ะมากินน้ำกัน ที่ตักข่าวรอบสองแล้วค่ะวันนี้พี่น้อง บ่ได้หุงหลายค่ะหุงพอประมาณ กินแบบ สองคนมื้อนี้ นี่ค่ะ ต้นหอมมะลิก็ไปซื้อในตลาดอะค่ะต้นหอมกันเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นต้นแบบนี้เพิ่นปลูกเองค่ะชาวบ้านปลูกเองถ้าต้นปลูกตาม ส่งตลาดมันก็สิใหญ่กว่านี้ค่ะ ตะไคร้ค่ะ แกงหอยนี่ก็แซ่บเลยค่ะอีเลิศ อือหือโดนปลาทูบ้างเนี่ย ระวังก้างนะ <laughs> น้องมิ้วเคี่ยวระวังโดนก้างนะ กินแบบนี้อะดีอะค่ะกินแบบเนี้ยแซ่บ กินได้ดนอยู่ค่ะ กินผักได้หลายพร้อม เขากินยาตอนไหนวะ สามโมงหรือว่าสองโมง
สาม
ฮะ
สาม
สามโมง ผักชีค่ะ ขิงค่ะ เราซื้อมาค่ะ ซื้อมาไว้กินนะคะ อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ ค่ะอยู่ว่ากินกับอันนี้ค่ะ ผักอีเลิศอะค่ะ แซ่บอยู่ค่ะมันหอม คุยกับหอมแดงก็แซ่บอยู่ค่ะ อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ พอแล้วค่ะ พอหอมปากหอมคอนะคะอิ่มจนแบบพอประมาณพออย่าแบบจนแบบเลอะเอะขึ้นมานี่มาได้บ่ได้เลยค่ะ <laughs> มันสิอ้วนไหล ค่ะลีกับฝากเมนูนี่ค่ะป่นปลาทูนะคะเนาะ สไตล์อลีเนาะค่ะเนาะผักกับเปิ้นกับไซล่าอยู่ค่ะ บางยาหั่นถึบค่ะบางยาหั่น ตอนนี้บางแล้วค่ะ อาลีก็ขอขอบคุณเด้อค่ะสำหรับเอ่อคนเข้ามาใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแล้วก็มากดติดตามอาลีเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาให้กำลังใจอาลีทั้งคนเก่าที่มาคอมเมนต์อาลีให้กำลังใจอาลีเนาะค่ะที่มาเติมเต็มให้กำลังใจทุกคลิปเนาะค่ะเนาะที่อาลีทำลงไปเนาะค่ะเนาะอาลีก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็เข้ามาเบิ่งอาลีก็อย่าลืมเนาะค่ะเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะกำลังใจให้อาลีกดถูกใจช่องอาลีคนภูพานเด้อค่ะอาลีลาละค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ